ที่มาพบกับผม มาครับโลกแห่งวงกลมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำป้อมปืนนะครับ เดี๋ยว นะครับผมขอสร้างเซิร์ฟใหม่เลยแล้วกัน แถมผมจะมาสอนพิมพ์คำสั่ง ด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าผมจะพิมพ์คำสั่งอะไร นะครับต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ค่อยพิมพ์คำสั่งอะไรได้ ตื้อดื้อดื้อดื้อ รอก่อนนะครับแป๊บนึงครับ พอเข้ามาได้แล้วครับ ให้ผมจะสอนทำ ป้อมปืนนะครับ ให้ เอาตัวการเดียนออกมาครับ สแลบครับ เหล็กครับ ให้วางเป็นรูปนี้ครับ วางเป็นยังไงก็ได้ครับ วางสแลบ วางน้ำ วางการเดียนครับ นี่ครับ มันจะยิงออกมานะครับ ผมจะวาง3ตัวเลยครับ นี่ครับ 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 เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วลืมวางตัวการเดียนครับ การเดียน การเดียนครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ใกล้ตายแล้ว สัตว์เอ้ยเกือบตายครับ นี่ครับคำสั่งที่ผมจะสอนทำนะครับ ก็คือคำสั่งอะไรมาดูเอาครับ ทับ S U M M O N เป็นวรรค E L E M ใช่ E L D E R G U E R D I A N เว้นวรรค ทำรูปคลื่นเว้นวรรค รูปคลื่นเว้นวรรค รูปคลื่นแค่นี้ครับ นี่ครับคำสั่งตัวนี้ guardian boss ครับ ดูผมจะ ทดสอบความสามารถมัน ท่านไม่ได้อยู่ใต้น้ำจะไม่ค่อยยิงเรา เห็นไหมครับ ไม่ยิงเราเลย นะเห็นไหมมันจะกระโดดไปกระโดดมา แต่พวกนี้ตีแป๊บเดียวผมก็จะตายแล้ว ดูรอบสุดท้ายผมตายเลยครับ พังตาย กี่รอบครับ เราจะมาทดสอบกัน ดูพังและพัง ฮะ พัง พังสองชุดตายครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสอนพิมพ์เป็น game mode ด้วย เอาชีวิตรอดด้วยเลยแล้วกัน กดทับ GAMEMO DE ทับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็น เอาชีวิตรอดกดตัว S นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นชีวิตรอด ดูมันจะยิงแล้วล่ะ โอ้ตอนนี้มันยิงตอนนี้มันยิงตอนนี้มันยิง เขาจะเปลี่ยนเป็นเอาเป็น game mode นะครับ ทับ GAMEMODE ทับ C C ครับ เขียนตัว C ครับ นี่ครับ C เราก็จะได้ นะครับ เอาชีวิตรอด เดี๋ยวผมขอฆ่า guardian boss ก่อนแป๊บหนึ่ง เกะกะมากเลยครับ ตายยากว่ะ